บอสเป็นอะไรเหรอเห็นหน้าเครียด
ไม่อะมีปัญหากับที่บ้านนิดหน่อย
ๆมีอะไรระบายกับเราได้นะ
คือว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้ เฮ้ย ขอเงินหน่อยดิ
เอาไปทำอะไร
เอามาเถอะ
ไม่ให้
เอามา
ไม่
เอามาเลย
ไม่
เอามา
ยังอยู่แค่นี้แหละ
มีแค่นี้เองเหรอ
อ๋อเราก็ใจแกนะ ถ้างั้นไปกับเราเดี๋ยวเราพาไปคลายเครียด
ยังไงเหรอ
อยากรู้ก็ตามมาสิ
ได้เพื่อน เอาเฮ้ยเจมส์พาใครมาวะ
ตัวบอสไงเด็กห้องหนึ่งอ่ะมันจะมาอยู่แก๊งเดียวพวกเรา
อ๋อได้เลยมานั่งมานั่งเลยมานั่งเลย
บอสทำไมบอสถึงไปยุ่งกับคนพวกนั้นล่ะ พวกนั้นเป็นอันธพาลแถมยังยุ่งกับสารเสพติดอีกด้วย ถ้าพ่อแม่บอสรู้พ่อแม่บอสจะรู้สึกยังไง เสียงอะไรอ่ะ อย่างนี้ต้องไปบอกคุณครูแล้ว ครูคะครูคะมีเพื่อนข้างอยู่ในห้องค่ะ
ใครอ่ะ
บอสค่ะ
พาครูไปตอนนี้เลย มอส มอสเป็นไงบ้างอ่ะ มอส น้ำไม่ได้แล้ว เหมือนมีอาการคลั่งยาเสพติดเลยอ่ะเราต้องโทรแจ้งตำรวจแล้ว บอสเห็นแล้วใช่ไหมว่าสารเสพติดมีทั้งผลเสียทั้งร่างกายและจิตใจของเราทั้งยังส่งผลไม่ดีต่อโรงเรียนอีกด้วยเพราะโรงเรียนเป็นบ้านหลังที่สองของเราเราต้องช่วยกันดูแลโรงเรียนไม่ให้มีสารเสพติดนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งโรงเรียนเป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของบอสถ้าบอสมีอะไรไม่สบายใจสามารถมาปรึกษาเพื่อนและปรึกษาครูได้นะคะ
ครับ ผมเข้าใจแล้วครับ
อืม
ผมจะไม่ยุ่งเรื่องแบบนั้นแล้วครับ
โอเคค่ะดีมากเลย ในการประชุมวันนี้นะคะ คุณครูก็เรียกพวกเราทุกคนมาเนี่ยเพื่อที่จะหาแนวทางร่วมกันในเรื่องของการต่อต้านยาเสพติดในสถานศึกษา ในฐานะที่พวกเราเนี่ยเป็นแกนนำของโรงเรียนนี้นะคะ มีแนวทางป้องกันสารเสพติดอย่างไรนะคะ ไม่ให้สารเสพติดเข้ามาเป็นภัยร้ายของเราในโรงเรียน นักเรียนคนไหนพอจะมีแนวทางในการที่จะเสนอให้คุณครูฟังบ้าง
หนูมีค่ะ
ค่ะ
หนูว่าเราน่าจะจัดโครงการให้ตำรวจเข้ามาอบรมเกี่ยวกับสถานที่ศึกษานะคะ
อืม
เพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงผลเสียต่อสารเสพติดภายในสถานที่การศึกษาค่ะ
อืมดีมากเลยค่ะ น่าสนใจเดี๋ยวครูจะ list ไว้เป็นข้อที่ควรทำเลย มีใครอีกไหม
หนูค่ะ หนูคิดว่าเราควรจัดกีฬาเพื่อให้นักเรียนมีกิจกรรมทำ เช่นเล่นกีฬาต่อต้านยาเสพติด แล้วก็รณรงค์เพื่อให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ นักเรียนไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติด
อืมค่ะ
ส่วนหนูค่ะ
ค่ะ
หนูอยากให้เรานำมาบูรณาการโครงงานคุณธรรมค่ะ แล้วก็ให้สอดคล้องกับการป้องกัน สารเสพติดในสถานศึกษาของเราค่ะ
อืมดีมากเลยค่ะ กิจกรรมที่นักเรียนเสนอมาเนี่ย คุณครูจะร่วมงานกับทั้งนักเรียนแล้วก็คุณครูคนท่านอื่นๆนะคะ ให้มาร่วมกันจัดกิจกรรมเหล่านี้เพื่อให้นักเรียนรอดพ้นจากยาเสพติดเพื่อให้สถานศึกษาของเราเนี่ยปลอดภัยจากสารเสพติดให้ได้ค่ะ เย้
เย้